ครับ เดี๋ยววันนี้จะมากาง rooftop สไตล์รถเก๋งนะครับ กางง่ายๆ ตัวนี้เป็นสไตล์สามเหลี่ยมนะครับ กางง่ายแต่มีชั้นลอยนะครับ คอนเซปต์คือเอาชั้นลอยออกมาก่อน ทีนี้ก็ใส่บันไดเข้าไป ใส่บันไดเข้าไปนะฮะ ตัวบันไดนี่เป็นตัวรับแรงชั้นลอยนะครับ โอเค ดูให้มั่นแล้วก็ขึ้นไปได้เลย ถ้ารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นไปได้ โอเค ทีนี้ก็ยกเลยครับ ยกสามเหลี่ยมขึ้นเลย ตัวนี้กางง่ายนะครับ บอกตรงๆว่ากางง่าย คือที่ทำให้ดูคือ ให้ผู้หญิงทำให้ดูเพราะว่ามันกางง่าย ขยับซ้ายขวานิดนึงเว้ย น่ะได้แล้ว ทีนี้ก็เปิดประตูด้านหน้าขึ้น ประตูด้านหน้านี่ล็อกเองนะครับ
Oh my god.
ล็อกแล้วครับ แล้วก็ทีนี้ก็
ย่ามาเปิดให้หน่อย
ผนังขึ้นด้านขวาก่อนนะครับ เพราะด้านขวามันอยู่ข้างบน ล็อก
โทษนะที่หนู
โอเค ก็ผนังด้านซ้าย เนี่ยผนังด้านซ้ายเสร็จปุ๊บ ล็อก เหวี่ยงขึ้นไปล็อกด้านบนนะครับ โอเค แค่นี้กางเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ถือว่ากางเสร็จแล้วนะฮะ ที่เหลือก็คือหน้าต่างก็คือเปิดขึ้นเลยซ้ายขวา ขั้นตอนการกางเสร็จไปแล้วโอเค นี่ครับง่ายๆ ผู้หญิงกางได้ครับ สวไม่ต้องห่วงครับ สวแข็งแรงกว่าผู้หญิงอีก ซ้ายลงก่อนนะครับ ระวังประคองไว้นะลงเบาๆเบาๆโอเควางเบาๆนี่ก็ด้านขวากดล็อก รับลงมาเลยครับ แล้วทีนี้ก็ปิดบานหน้าลงกดล็อกก่อนครับกดล็อกก่อนโอเคตรงนี้มันจะมีล็อกยังไม่ชินแต่สักพักหนึ่งจะรู้ตำแหน่ง ลงเสร็จปุ๊บ ทีนี้จะปิดลงนะปิดสามเหลี่ยมลงก็คือดัน โอเค เบาๆครับผู้หญิงลงได้ครับ ลงได้นะครับสวก็ โอเคถือว่ากระบวนการข้างบนเสร็จแล้วทีนี้ลงมาข้างล่าง เก็บข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากครับเอาบันไดออก เอาบันไดออกเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ไปพับชั้นลอยกลับขึ้นไปด้านบนนะตัวนี้ชั้นลอยจะตลบด้านบนนะฮะ ตัวนี้ไม่หนักนะครับแต่ต้องระวังนิดนึง ค่อยๆลงโอเค สวยงาม ทีนี้ถือว่าเก็บขั้นตอนการเก็บคือเสร็จแล้ว
เอาแล้วเราบอก เสร็จเร็วจัง
ทีนี้คือถือว่าเก็บเสร็จแล้วครับ